จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
งานครับหรือครับวะ
แต่ไอ้ปากมันหูตึงจริง
ได้มาแค่นี้ได้มาแค่นี้
จาก
จาก
เหล็ก
เล็ก
ดอกไม้แห้งในลำธาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ไหมวันนี้ว่าเราทำอะไรกัน วันนี้เรามีเกมมาให้ทุกคนเล่นกันอีกแล้ว เกมที่เราจะเล่นเนี่ยกติกาง่ายมากๆเลย
ง่ายสุดๆ
โดยเราจะมีตะกร้าให้ทุกคนจับคำกัน ในเนี่ยมันจะมีคำอยู่ทั้งหมด ห้า ประโยคที่ทุกคนต้องเล่นด้วยกัน โดย หนึ่ง ประโยคเนี่ยจะมี หก พยางค์ก็เท่ากับ หนึ่ง ประโยคทุกคนจะมี หก คะแนนเต็ม
ใช่
ใช่ทุกคนจะได้เล่น ห้า เกมพอเบนซ์จับคำเสร็จทุกคนที่เหลือก็ต้องใส่หูฟังและเปิดเพลงเพลงทุกคนพร้อมแล้วแหละ พร้อมก็ได้ต้องพร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมก็ได้
พร้อมก็ได้
เอามามาอีกรอบหรือพร้อมให้เดี๋ยวพร้อมให้
พร้อมไหมคะ
น้ำมัน
น้ำน้ำมัน
หอย น้ำมันหอย
เอาน้ำมันหอย
จาก
ดาด
จาก
จาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ โอเค น้ำมัน
น้ำมัน
หอย
หอย
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ น้ำ น้ำ มัน
มัน
หอย
หอย
จาก
จาก
ธรรม
ธรรม
มะ
มะ
ชาติ
ชาติ
พร้อมตอบไหมคะ หรือว่ามั่นใจไหมคะ
น้ำมันหอยจากธรรมชาติ
มั่นใจไหมคะ
ครับผม
น้ำมันหอยจากธรรมชาติ ผิดคำเดียว
อ้าว
คำเดียวเลย
คำเดียวเท่านั้นค่ะ ผิดคำว่า หอยค่ะไม่ใช่นะคะ เป็นหอมน้ำมันหอมค่ะ
อ่าทีมนี้จะ
บอก
หัวเดิมหรือจะเปลี่ยนหัว
จะเปลี่ยนคน
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
โอเคพร้อมนะคะ
เซ
ฮะ
เซ
สี
เซรามิก เซรามิก
เลเซ
เซครบสามรอบแล้วนะ
เซรามิก
เซรามิก
ทำยังไง
สองรอบแล้ว
ทำมาจากอะไร
เหลืออีกรอบเดียว
เซ รามิก
เซรามิก
โอเคค่ะหมดค่ะไป
สาม
เซรามิก
เซรามิก
ทำจาก
ทำจาก
เหล็ก
เล็กเซรามิก
เซรามิกทำจากเหล็ก
ทำจากเหล็ก เซรามิก
เซรามิก
เออทำจาก
ทำจาก
เหล็ก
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 เออเซรามิกทำจากเหล็ก
เซรามิกทำจากเหล็ก
และคำตอบของคุณก็คือ
เซรามิกทำจากเหล็กอะ
มั่นใจไหมคำที่ถูกต้องนะคะ คือเซรามิกทำยังไงอ่าได้สี่คะแนนนะคะอ่ะคำต่อไป
อยากเรียนงานคราฟจังเลย อยาก
อยาก
เรียน
เรียน
งาน
งาน
คราฟ
ครับ
จัง
จัง
เลย
เลย
เออ ใช่ปะ
อยากอยากเรียน
อยากเรียน
งานครับ
งานครับ
จังเลย
จัง
เลย
ครบสองครั้งแล้วค่ะ
อยากเรียน
อยากเรียน
งานครับ
งานครับ
จังเลย
จังเลยโอเค
ค่ะ
อยากเรียนงานขาวจังเลย
อยากเรียนงานคราฟจังเลย เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะโอ้
โหแถวดีไง
ได้ไปเลยนะคะนี่ได้คะแนนเต็มไปเลย ต่อไปนะคะประโยคสุดท้ายนะคะอยากให้ทุกคนไม่ต้องตะโกนพูดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนได้ยินนะคะ
ละบาย
ระบาย
ภาพ
ภาพ
ด้วยสีน้
ระบาย
ฮะละหมาด
ระบาย
ละหมาด
ระบาย
ครบแล้ว
ละหมาด
ละหมาดนั่นแหละตามนั่นแหละ
ไอ้แบบมันหูตึงจริง
คำที่ได้ก็คือ ระบายภาพด้วยสีน้ำ
ไม่ได้คะแนนเนาะ
แต่ได้ละอย่างน้อยก็ได้ละ
หนึ่งค่ะ
ละหนึ่งนะ
อยู่ก็เข้ามัสยิดเฉย
ยังไงกับทีมต่อไปบ้างคะ
แต่ทีมต่อไปคนเก่งเยอะเอ้ยต้องมั่นใจดิทีมเรา
เออ เราต้องชนะ
เราแพ้แต่น้ำมันหอยนะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ
อยากได้ของขวัญงานครับ
ขอทีละคำขอทีละคำอยาก
อยาก ได้
ได้
ของ
ของ
ขวัญ
ขวัญ
ของขวัญ
ขวัญ
เออ งาน
อยากได้ขวัญ
ของขวัญ ของขวัญ
อยากได้ของขวัญ
เออ งาน
ข้าง
งาน
นาน
งาน
งาน
งานครับ
งานเช้าอยากได้ของขวัญงานเช้า
หมดสิทธิ์ทวนแล้ว
หมดแล้วค่ะ
คำต่อไป
อยาก
อยาก
ได้
อยากได้
ของ
สิ่งของ
ขวัญ
อยากได้ของขวัญ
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 อยากได้ของขวัญงานครับ
อยากได้ของขวัญงานครับ งานครับหรือครับอะ
แล้วไปแล้วพอแล้ว
ไปต่อเลยไปต่อเลยหมดแล้วหมดแล้ว
อยากได้ของขวัญงานครับ
เอาใหม่เอาใหม่
อยาก
อยาก
ได้
ได้
ของ
ของ
ขวัญงานครับ
ครับ
โอเคคนสุดท้ายคำตอบที่ได้ก็คือ
อยากได้ของขวัญงานครับ
ถูกต้อง
อุ้ยทีมแรก
ได้ไปเลยหกคะแนน
หัวท้ายไหมหรือว่า
อ่า
ได้
หัวท้าย
อ่าโอเค
ก็เหมือนเดิมแต่แค่ไล่มา
อ่าหยิบไปเลย หมายเลขสามนะคะ
ดอก
ดอก
ไม้
ดอกไม้
แห้ง
แห้ง
มา
มา
แรง
แรง
มาก
มากดอกไม้แห้งมาแรงมาก ดอกไม้แห้งมาแรงมาก
ดอกไม้แห้งอะไรนะ
ดอกไม้แห้งมาแรงมากแรง
ดอกไม้แห้งอะไรวะ
มาแรงมาก
ดอกไม้แห้งมาก
ไปแล้วหมด
ค่ะ
ดอกไม้แห้ง
หกอะไรนะ
เอาหมดเลยนะหมดเลย
โอเค
ดอกไม้แห้งในลำธาร
ไม้แห้ง
แล้วแล้วแล้วต่อเลยค่ะ
คำตอบของคุณก็คือ
ดอกไม้แห้งในลำธาร
ไม่ได้ยินอ่ะ
ถูกไปทั้งหมดสามคำและเฉลยก็คือดอกไม้แห้งมาแรงมาก
ให้อิงเป็นคนแรกก็ได้ มือคนสุดท้ายไป
อ่านเลือกเลยค่ะ
Cos my hand E X P Cos my hand E X P Cos my hand E X P
คอสไมแฮน E X P
คอสไมแฮน E X P
เออ
คอสไมคอส
คอส
ไม
ไม
แฮน
แฮน
E
E คอสใหม่แฮน E X P
และคำตอบก็คือ
คอสใหม่แฮน E X P
เอ๊
ถูกต้องอ่าแล้วก็ให้เพื่อนนะคะเลือกประโยคที่สี่เลือกเลย
งานจากไม้ใส่ใจโลก
งานคราฟใหม่
งานจากไม้ใส่
งานจากไม้
ใส่ใจโลก
ใส่ใจลง
โลก
แล้วไปแล้ว
ใส่ใจลง งานไม้
งานไม้
ใส่ใจ
ใส่ใจ
โลก
โอ้จริงนะ
เออ ได้แบบนี้ได้แบบนี้
งานไม้
งานไม้
ใส่ใจ
ใส่ใจ
โลก
โลก ไม่กล้าอ่านหรอกงานไม้ใส่ใจโลก
ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องหกไม่ใช่
เขาเขาให้มาแค่นี้
โอเคคำตอบก็คือ
งานไม้ใส่ใจโลก
เกือบถูกค่ะ แต่ถูก
ไปคำหนึ่ง
ก็คือ งานจากไม้ใส่ใจโลก แล้วในทีมนี้คิดว่าเราเนี่ยจะชนะอีกทีมหนึ่งไหม
เต็มแน่เลยวะ
เฮ้ย ไม่จริง
เฮ้ยต้องมั่นใจ
เราต้องชนะดิ
เออต้องมั่นใจว่ะ
เออเราต้องชนะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เอ๊และนี่คือคืนโฉมหน้าทีมที่แพ้ของเรา กับบทลงโทษของพวกเขานั่นเองคนที่แพ้อาจจะงงอยู่ว่าเอ๊ะ
เออ
อะไรอยู่ตรงหน้า
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเนี่ยเราจะมาเฉลยทีละอันเริ่มจากอันที่อยู่ซ้ายมือก่อน
เห็นใสๆอย่างนั้น
น้ำส้มสายชู
อ่า
อืม
ถัดออกมาเป็นน้ำตาลทราย
อืม
และต่อไปติดน้ำปลาร้าต้ม
โอ้
อันสุดท้ายจะมาเบาหน่อยซอสมะเขือเท
ซอสมะเขือเทศ
ศแต่เราจะไม่ให้ผู้แพ้เนี่ยเลือกกินกันเองเพราะมันจะดูง่ายไปเราจะให้ผู้ที่ชนะเนี่ยจิ้มมาเลยว่าให้ใครกินอะไรกันเอ
อย่างตามใจชอบเนาะ อ่า
อน่าสนใจน่าสนใจ
ก็เลือกไปเลยสิคะ
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากโบก่อนทีมผู้ชนะเนี่ยจะให้โบทานอะไรดีครับ
อ่ะ
อ่ะอิงเลย
ไหวก็คายก็ได้
ไม่ไม่คายไม่คาย
มันไม่เห็น โอเคนะ
อ่า
เก่งมาก
เลือกอะไรให้ป่านคะ
เอาซอสมะเขือเทศครับ
อ่า
อ่า
ซอสมะเขือเทศ
หมดปะ
หมดดิ
หมด
เจ๊
อร่อยแม่หน้าของจริงเลย
อร่อย
ต่อไปเป็นของเนทนะครับผู้ชนะจะให้เนทกินอะไรดีครับ
น้ำส้มสายชูครับ
น้ำส้มสายชู อ่ะเอ๊ะเอ๊ะตักให้เต็มนะเออเต็มแล้ว
มีอะไรในใจเปล่า
ไม่มี
เออ
ที่แล้วคู่กัน
มา
อาม
เอาเลยครับ
เริ่มเลย
อ่า
อ่ะที่อย่างคนสุดท้ายกับ item ชิ้นสุดท้ายก็คือ
น้ำมันหอย
น้ำปลาร้า
น้ำมันหอยไงน้ำมันหอย
เอาเลยมั่นใจทำได้
เอาเลยไหมเอาเลยไหม ไปแล้วหนึ่งคำ
เออ เออ
อร่อย
แล้ว
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับผู้แพ้รู้สึกเป็นไงบ้าง
ร้อนคอครับ
ไม่คือชอบกินซอสมะเขือเทศอยู่แล้วก็เลย happy
อ่าโอเคขอบคุณมากนะคะ